อรุณสวัสดิ์เช้านี้ค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะพี่อูนะคะเปิดหมอกอันนี้นะคะให้ดูนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นที่เห็นนี้นะคะเป็นพัดลมกวนอากาศนะคะมันจะเป็นพัดลมที่ดูดจากทางข้างหลังอากาศแล้วก็ส่งไปข้างหน้านะคะส่งไปข้างหน้าอย่างนั้นนะคะ พี่อูเนี่ยได้เดินสายที่ติดตัวพ่นหมอกเอาไว้ที่ใต้หลังคายาวตลอดแนวโรงเรือนของพี่อูเลยนะคะอันนี้มีวัตถุประสงค์ที่ไม่ได้เพิ่มความชื้นให้กับต้นไม้แต่วัตถุประสงค์ของพี่อูคือลดความร้อนใต้หลังคาในวันที่ร้อนมากๆนะคะโดยพี่อูจะเปิดหมอกพร้อมกับตัว เนี้ยแหละค่ะพัดลมเนี่ยนะคะ เพื่อ เอาไอหมอกเนี่ยนะคะไปจับกับความร้อนที่อยู่ใต้หลังคานะคะ ให้มันเย็นลงนะคะพี่อูจะไม่ได้ใช้การพ่นหมอกลงมาตรงๆที่ต้นไม้ใบไม้ของพี่อูนะคะเพราะว่าการทำสิ่งนั้นจะทำให้ต้นไม้เนี่ยเจ็บป่วยไม่สบายตัวนะคะเชื้อราแบคทีเรียจะมาเยอะมากยิ่งเวลาอากาศร้อนและชื้นนึกภาพออกไหมคะต้นไม้ไม่ได้สบายต้นไม้มีความรู้สึกว่าอึดอัด เวลาอากาศร้อนเราก็ต้องใช้วิธีการเอาน้ำไปจับความร้อนนะคะ จากนั้นพัดลมข้างหลังของพี่อูก็จะดูดออกนะคะพี่อูมีพัดลมที่ดูดออกนะคะเพราะฉะนั้นภายในโรงเรือนนะคะพี่อูก็จะพยายามทำให้อากาศของมันนะคะได้แบบว่าเย็นแล้วก็ สมดุลนะคะไม่ใช่ว่าข้างบนร้อนข้างล่างเย็นอันนี้ต้นไม้จะเจ็บป่วยนะคะไม่สบายนะคะ ก็ใช้วิธีนี้ค่ะเนี่ยค่ะโดยใช้หัวพ่นหมอกเบอร์เกือบละเอียดสุดนะคะ ทำการพ่นไปที่หลังคาพ่นไปที่ ใต้หลังคาที่เป็นทรงจั่วแบบนี้ค่ะเพราะความร้อนเนี่ยจะสะสมตรงจั่วในวันที่ร้อนมากๆนะคะแล้วเราก็ใช้พัดลมส่งช่วยเนี่ยค่ะพัดลมก็จะส่งช่วยไปฟุ้งกระจายทั่วโรงเรือนไปจับความร้อนใต้หลังคาแล้วพัดลมดูดอากาศก็ดูดออกด้านล่างนะคะเนี่ยแหละค่ะอันนี้เป็นหลักการที่พี่อูทำให้ต้นไม้ของพี่อูเนี่ยสบายตัวนะคะแล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขกันเลยนะคะพี่อูก็เลยมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่รักต้นไม้ด้วยกันนะคะอันนี้ก็ เสร็จละพี่อูตั้งเวลาไว้ประมาณสัก 5-10 นาทีอยู่แล้วเรานี้ค่ะไม่ได้นานจับความร้อนหมดแล้วก็หยุดนะคะแล้วก็มีพัดลมช่วยกวนอากาศทำให้ใบไม้เนี่ยรู้สึกสบายตัวไม่ได้แบบเปียกชื้นตลอดวันนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะพี่อูมาแชร์เทคนิคการเลี้ยงให้ฟังนะคะ